กราบเรียนคณะกรรมการทุกท่าน ข้าพเจ้า นางปวีณาแสนเรือง ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเวียงแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 วันนี้ข้าพเจ้าขอนำเสนอผลงานเพื่อขอรับรางวัลเชิดชูเกียรติ โอเบกอวอร์ด ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม
ด้านการครองตน ครองคน ครองงาน ของข้าพเจ้า ด้านการครองตน ข้าพเจ้านั้นยึดหลักคุณธรรมอยู่ 4 ประการ คือ 1. การพึ่งตนเอง ขยันหมั่นเพียร และมีความรับผิดชอบ 2. การประหยัดและเก็บออม 3. การรักษาระเบียบและเคารพกฎหมาย 4. การปฏิบัติตามคุณธรรมของศาสนา ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลต่างๆ ได้แก่ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับประเทศ เมื่อปีพุทธศักราช 2564 รางวัลครูที่จัดการเรียนการสอนเพศวิถี และทักษะชีวิตดีเด่น ระดับประเทศ เมื่อปีพุทธศักราช 2565 รางวัลคนดี คนเก่ง ประจำปี 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 รางวัลครูดีศรีเวียงแก่น ประจำปีการศึกษา 2565 ด้านการครองคน ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ข้าพเจ้ามีความเป็นกัลยาณมิตร มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ทุกกลุ่ม ทุกเพศ และทุกวัย แบ่งปันขยายผลเรื่องที่ได้อบรม หรือมีความถนัดให้เพื่อนครู จึงได้รับการยอมรับจากผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อนร่วมงานนักเรียนผู้ปกครอง ตลอดจนประชาชนทั่วไป สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยสามารถวางตัวในการเป็นผู้นำ เป็นผู้ตาม เป็นผู้ให้และผู้รับที่ดี จนได้รับรางวัลต่างๆ ได้แก่ รางวัลโอเบกอวอร์ดเหรียญเงิน ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา กลุ่มบูรณาการด้านนวัตกรรมการเรียนการสอนยอดเยี่ยม วิทยากร อบรมครูบ้านวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ระดับประถมศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 ด้านการครองงาน ข้าพเจ้ารับผิดชอบมุ่งมั่นตั้งใจทำงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างสร้างสรรค์จนเกิดความสำเร็จ ไม่เคยขาดงาน ตั้งแต่เริ่มบรรจุเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตนเองเต็มกำลัง เต็มความรู้ เต็มความสามารถทุ่มเท และอุทิศเวลากำลังกายและกำลังทรัพย์ให้กับทางราชการไม่เคยขาดราชการ และไม่เคยละทิ้งงานในหน้าที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาที่ได้รับมอบหมาย วิชาวิทยาศาสตร์จนได้รับรางวัลได้แก่ รางวัลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 รางวัลครูที่ปรึกษาดีเด่น รางวัลห้องเรียนดีเด่น เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับเหรียญทองระดับอำเภอ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับชาติอย่างต่อเนื่องทุกปี อาทิเช่น รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขัน โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับประถมศึกษา ในงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียน ครั้งที่ 70 ระดับชาติ ณ จังหวัดน่าน รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันสิ่งประดิษฐ์วิทยาศาสตร์ระดับประถมศึกษา ในงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศเหรียญทองอันดับที่ 2 การแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ระดับประถมศึกษา ในงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศเหรียญทองอันดับที่ 2 การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับประถมศึกษา ในงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ข้าพเจ้ามีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดกิจกรรม Active Learning สอดแทรกกิจกรรมเชิงรุกโครงงานเป็นฐาน จัดกิจกรรมเน้นคิดวิเคราะห์อย่างมีระบบ เช่น โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย การนำโครงงานเข้าสู่ห้องเรียน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายสุภสรพิชุมครับ
ผมชื่อเด็กชายเทพบรงค์ พื้นภูมิครับ
วันนี้พวกเราได้เรียนวิชาวิทยาศาสตร์ครูปวีณาให้เราได้ศึกษากิจกรรมเล่มนี้ครับ
พวกเรานะครับได้นำความรู้นะครับมาใช้กับสิ่งประดิษฐ์ของพวกผมนะครับ
โดยพวกเราได้ หาปรึกษาครูทวีพงษ์และครูปวีณา จึงคิดค้นสิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมาครับ
นั่นคือบวกของตัวเองครับ
ครูได้ส่งพวกเราเข้าแข่งขันทักษะ จนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ได้อันดับที่1ครับ
พวกเรานะครับขอขอบคุณผู้อำนวยการและคณะครูทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับ
แผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นปัจจุบัน ตลอดปีการศึกษากลุ่มสารวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จำนวน 120 ชั่วโมง มีความสำเร็จในการพัฒนาตนเอง ตามแผนพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองใน 4 ด้าน คือ 1. ความสามารถในการใช้และพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อจัดการเรียนรู้ 2. ความสามารถในการสังเคราะห์ โดยข้าพเจ้าได้ประเมินผลผู้เรียน ทราบผลการจัดการเรียนรู้ แล้วนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาและขยายผลแผนการจัดการเรียนรู้ 3. ความสามารถในการเขียนเอกสารทางวิชาการ โดยข้าพเจ้าได้พัฒนาผลงานวิชาการอย่างต่อเนื่องและปรับปรุงตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญในช่วงการประเมินข้าราชการครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ 4. ความสามารถในการวิจัย โดยข้าพเจ้าได้ทำวิจัยพัฒนาผลการใช้นวัตกรรมเรื่องชุดกิจกรรมเสริมทักษะการเรียนรู้ หน่วยที่ 3 วัสดุและสสารวิชาวิทยาศาสตร์ โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ 7 ขั้น ร่วมกับกระบวนการสเต็มศึกษาและวิธีการสอนแบบโครงงาน เพื่อพัฒนาทักษะการคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปีการศึกษา 2564 การรายงานผลตามตัวชี้วัดเฉพาะ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการสอนยอดเยี่ยม การพัฒนานวัตกรรมของข้าพเจ้า เรื่อง ชุดกิจกรรมเสริมทักษะการเรียนรู้ หน่วยที่ 3 วัสดุและสสารวิชาวิทยาศาสตร์ โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ 7 ขั้น ร่วมกับกระบวนการสเต็มศึกษาและวิธีการสอนแบบโครงงาน เพื่อพัฒนาทักษะการคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนอนุบาลเวียงแก่น ซึ่งข้าพเจ้ารายงานผลตามตัวชี้วัดเฉพาะด้านนวัตกรรม และตัวชี้วัดร่วม ซึ่งพิจารณาตัวชี้วัดเฉพาะประกอบด้วย 3 องค์ประกอบ ได้แก่ องค์ประกอบที่ 1 คุณภาพ ข้าพเจ้าได้พัฒนานวัตกรรม ทั้งด้านคุณลักษณะของนวัตกรรม รูปแบบนวัตกรรมที่ถูกต้อง มีคู่มือการใช้ชุดกิจกรรมสำหรับนักเรียน มีแบบทดสอบก่อนและหลังเรียน นวัตกรรมมีความสอดคล้องกับความรู้ความสามารถของผู้เรียน มีรูปแบบการจัดพิมพ์จัดรูปเล่มที่น่าสนใจ องค์ประกอบที่ 2 คุณประโยชน์ มีความสามารถในการแก้ปัญหาหรือพัฒนา มีประโยชน์ต่อบุคคล มีประโยชน์ต่อหน่วยงาน ข้าพเจ้าได้พัฒนานวัตกรรมจากปีการศึกษาที่ผ่านมานวัตกรรมส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียน ทำให้มีผลงานโครงงานสิ่งประดิษฐ์วิทยาศาสตร์ เรื่องชุดเพาะต้นอ่อนพืชออร์แกนิกอัตโนมัติ ส่งผลให้เด็กหญิงปานพรมลิซ้อน เด็กหญิงพิชชาพวงชัย เด็กหญิงสุชาดาแซ่เล่าโรงเรียนอนุบาลเวียงแก่นได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศกิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ 70 และผลงานสิ่งประดิษฐ์วิทยาศาสตร์ เรื่องหมวกวัดความสูงด้วยตัวเอง ส่งผลให้ เด็กชายสุภสรรปรีชุม เด็กชายเทพณรงค์พื้นภูมิ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ การประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ในงานศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่ ครั้งที่ 71 องค์ประกอบที่ 3 ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีความแปลกใหม่ของนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้พัฒนานวัตกรรมชุดกิจกรรมเสริมทักษะ เรื่องวัสดุและสสาร มีการปรับปรุงและต่อยอดโดยมีความแปลกใหม่ ไม่เคยมีปรากฏมาก่อนมีจุดเด่นคือประกอบด้วย เนื้อหาความรู้และใบงานสำหรับฝึกทักษะการจัดทำโครงงาน มีการนำกระบวนการสเต็มศึกษา และวิธีการสอนแบบโครงงาน เพื่อพัฒนาทักษะการคิดสร้างสรรค์ สามารถใช้ง่าย สะดวกใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ข้าพเจ้าพยายามสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้น อย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล เพื่อให้เกิดคุณค่าต่อสังคมให้มากที่สุดค่ะ